สำหรับวันนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการทำเงิน Bitcoin ฟรีนะครับผมเป็นสกุลเงิน Crypto นะครับผมโดยที่เราไม่ต้องลงทุนสักบาทเดียวนะครับผมสามารถทำเงินได้ขั้นต่ำอยู่ที่ 0.3 ดอลลาร์นะครับทำได้สูงสุดถึง 10 ดอลลาร์นะครับประมาณ 346 บาทไทยนะครับทำฟรีได้เงินจริงแน่นอนนะครับใครสนใจที่จะทำเงิน Crypto ฟรีเนี่ยฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำเงินกันเลยนะครับว่าต้องทำแบบไหนอย่างไรนะครับครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนลนะครับวันนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการหาเงิน Bitcoin ฟรีเป็นสกุลเงิน Crypto นะครับจากการเล่นเกมฟรีบนมือถือนะครับผมใครที่ทำเงินฟรี Crypto อยู่แล้วเนี่ยฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับหรือว่าใครที่กำลังมองหาวิธีการหาเหรียญ Crypto ฟรีอยู่แล้วฝากติดตามด้วยนะเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนวิธีการทำเงินนะครับว่าต้องทำแบบไหนอย่างไรนะครับก่อนอื่นนะครับผมเราต้องดาวน์โหลดแอปกระเป๋าก่อนนะครับผมในส่วนของกระเป๋าที่จะใช้ในการรับเงิน Crypto เนี่ยเพื่อนๆจะต้องไปสมัครให้เรียบร้อยก่อนนะครับผมกระเป๋านี้มีชื่อว่า Binance นะครับผมเป็นอีกหนึ่งกระเป๋า Crypto ที่ผมมีนะครับแล้วก็ใช้อยู่นะครับ Binance ต้องเป็นตัวนี้เท่านั้นนะครับผมเป็นชื่อ Binance BTC Crypto and NFTs นะครับแบบนี้เลยนะครับหรือว่าเราจะดูคลิปวิธีการสมัครใน YouTube ได้มีคลิปสอนค่อนข้างเยอะนะครับก็ให้เราพิมพ์ชื่อตามนี้สำหรับ Binance นะครับใครที่ยังไม่มีไปสมัครให้เรียบร้อยนะครับเพราะว่าจำเป็นต้องใช้กระเป๋า Binance เท่านั้นในการรับเงินนะครับซึ่งเราไม่สามารถเลือกใช้เป็น Bitkub Coinbase หรือว่า Satangpro หรือว่า TrueMoney Wallet ได้ต้องเป็นกระเป๋า Binance ก่อนนะครับเมื่อเราโอนเงินเข้ากระเป๋า Binance แล้วเนี่ยเราจะทำการขายแล้วก็โอนเงินเข้า TrueMoney Wallet หรือว่าจะโอนเงินเข้าธนาคารก็ได้นะครับต้องเป็น Binance นะต่อมานะครับผมก็เป็นแอปที่จะใช้ในการทำเงิน Bitcoin หรือว่าเงิน Crypto ฟรีนะครับผมแอปนี้นะครับผมมีชื่อว่า mcrypto Pay to Earn Crypto นะครับก็เป็นอีกหนึ่งแอปที่ผมใช้ในการทำเงิน Crypto อยู่ตลอดเวลานะครับเพราะว่าแอปนี้เล่นง่ายได้เงินจริงนะครับอีกอย่างหนึ่งเนี่ยคือดาวน์โหลดฟรีแล้วก็ไม่ต้องลงทุนในการทำเงินด้วยใครที่เคยเล่นแอปนี้อยู่แล้วเนี่ยก็ยังเล่นแล้วก็ทำเงินได้เหมือนเดิมส่วนใครที่ยังไม่มีแล้วก็ยังไม่เคยเล่นกำลังมองหาวิธีการทำเงินเนี่ยก็ลองดาวน์โหลดแอปนี้ไปเล่นดูพิมพ์ชื่อตามนี้ได้เลยนะครับหรือถ้าเราค้นหาไม่เจอเนี่ยสามารถกดลิงก์ดาวน์โหลดกันได้ตรงคอมเมนต์ปักหมุดผมจะแนบลิงก์การดาวน์โหลดแอปไว้ให้สามารถกดดาวน์โหลดได้เลยนะครับติดตั้งลงในเครื่องได้เลยขั้นตอนแล้วก็วิธีการสมัครเนี่ยผมจะแนบไปให้ด้านล่างคลิปนี้นะครับเราสามารถเข้าไปดูวิธีการสมัครได้เลยนะครับว่าสมัครแบบไหนอย่างไรสำหรับ mcrypto ผมมีคลิปวิธีการสมัครคลิปวิธีการถอนเงินไว้ให้และก็รีวิวล่าสุดนะครับผมสามารถดูได้ในช่อง YouTube เลยนะครับเมื่อเราสมัครเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของทีละเมนูแอปนี้ทำเงิน Crypto ได้อย่างไรเดี๋ยวในคลิปนี้จะสาธิตวิธีการถอนเงินด้วยนะครับผมก็ฝากติดตามด้วยนะในส่วนของเมนูทุกเมนูนะครับเป็นเมนูภาษาอังกฤษนะครับแต่ว่าใช้งานไม่ยากถ้าเราดูคลิปนี้จบแล้วนะครับเมนู Home นะครับเป็นเมนูแรกการเล่นเกมเนี่ยเล่นอย่างไรนะครับบางคนเนี่ยอาจจะไม่ชอบในเรื่องของการทำแบบสำรวจ หรือว่าทำแบบสอบถามนะครับก็ยังมีการเล่นเกมนั่นเองซึ่งการเล่นเกมเนี่ยให้เรากดคำว่าPlay Now นะครับที่เป็นรูปจอยเกมสีม่วงๆด้านบนตรงนี้เลย Play Time Game นะครับกดเข้าว่า Play Now กดเข้ามา ตรงนี้เนี่ยจะมีเกมให้เราดาวน์โหลดเพื่อที่จะเข้าไปเล่นในการทำเงินเกมตรงนี้นะครับผมเป็นเกมดาวน์โหลดในส่วนของ Play Store นะครับในส่วนของ Google Play Store นะครับ App Store ของเราเลยแล้วก็ทำการดาวน์โหลดติดตั้งลงในเครื่องของเรานะครับโดยการกดคำว่า Play Now เข้าไปพอเรากด Play Now แล้วนะครับรอสักครู่นะครับมันจะทำการโหลดนะครับผมแล้วก็แจ้งเตือนในส่วนของ Google Play Store ขึ้นมา จากนั้นเนี่ยให้เราทำการกดติดตั้งลงในเครื่องได้เลย พอเราติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราจะต้องเข้ามาในตัวแอป mcrypto ก่อนนะครับแล้วก็ทำการกดไปที่รูปหัวใจตรงนี้นะครับผมมันจะมีรูปหัวใจอยู่ พอเรากดเข้ามาแล้วเนี่ยมันก็จะมีแอปที่เราดาวน์โหลดไว้ในการเล่นเกมนะเมื่อเราจะทำเงินนะครับก็คือให้เรากด Play Now นะครับเพื่อที่จะทำการเข้าไปเล่นแอปที่เราดาวน์โหลดมานั่นเองเราไม่สามารถเข้าผ่านหน้าจอหลักได้ ให้เราเข้ามาตรงนี้แล้วก็กดแล้วก็เข้าไปทำคะแนนตรงหน้านี้เลยนะครับแล้วเราก็จะได้รับคะแนนตามที่เขากำหนดนะครับผมทำให้เต็มหลอดตรงนี้ เราจะได้รับคะแนนเต็มจำนวน นี่คือการเล่นเกมทำเงิน Crypto นะครับเราสามารถเลือกได้เลยว่าเราจะเล่นเกมหรือว่าไปทำแบบสำรวจด้วยก็ได้นะครับเลื่อนลงมาด้านล่างตรงนี้นะครับผมก็จะมีในส่วนของการทำแบบสำรวจตอบแบบสอบถามนะครับการที่เราจะได้รับคะแนนมากขึ้นเนี่ยเราต้องทำตรงนี้ด้วยนะเพราะว่าการที่เราทำแบบสำรวจเนี่ยมันจะได้รับคะแนนเยอะกว่าการเล่นเกมด้วยนะครับ 1,800 คะแนน 800 คะแนน 4,100 คะแนนนะครับ920 คะแนน ตรงนี้เนี่ยใช้เวลาทำไม่นานนะครับ17 นาที 9 นาที 11 นาที และก็ 15 นาทีเท่านั้นนะครับตรงนี้เนี่ยก็ขึ้นอยู่กับความถนัดของแต่ละบุคคลเลยบางคนอาจจะไม่ถนัดในการทำแบบสำรวจก็ไม่เป็นไรเราไปทำในการเล่นเกมก็ได้ ส่วนใครที่ถนัดทั้ง 2 วิธีเนี่ยก็จะได้เปรียบสำหรับคนที่เขาเล่นแค่การเล่นเกมนะครับก็ลองเข้ามาเล่นดู ต่อมานะครับผมแอปแท็กนะครับอันที่ 2 ตรงนี้เนี่ยก็จะมี 4 ช่องทางที่เราสามารถเข้าไปทำในส่วนของการทำคะแนนจากการเล่นเกม หรือว่าจากการทำแบบสำรวจเพิ่มเติมได้ทั้งหมด 4 ช่องทางนี้ กดคำว่า start เข้าไปได้เลย จากนั้นเนี่ยก็รอการโหลดงานขึ้นมานะครับผมแต่ถ้ายังไม่โหลดงานก็แสดงว่ายังไม่มีงานเข้ามานะครับผมอันนี้กดเข้ามาแล้วเนี่ยก็จะมี Earn Coin นะครับในการทำแบบสำรวจนะครับผมหรือว่าการโหลดเกมเข้ามาเล่นนะครับผมก็สามารถเข้ามาดูตรงนี้เพิ่มเติมได้เราจะได้รับคะแนนเพิ่มเติมเยอะมากนะครับผมก็ลองเข้ามาเล่นดูตรงนี้ได้เลย อันที่3นะครับอันที่ 3 ก็กดเข้ามาได้เหมือนกันนะครับก็อันแรกเนี่ยน่าจะต้องรอก่อนนะครับผมอันที่3เนี่ยกดได้เลยรอการโหลดนิดหนึ่งนะครับค่อนข้างช้านะครับสำหรับอินเทอร์เน็ตนะถ้ามันขึ้นแล้วเนี่ยเพื่อนๆก็กดเข้าไปทำได้เลยเนาะสำหรับการทำตรงนี้นะครับนี่ครับผมกำลังโหลดขึ้นมานะก็จะเป็นในส่วนของการโหลดแอปเล่นเกมต่างๆเนาะแล้วก็กดเข้าไปดูได้เข้าไปทำคะแนนเพิ่มเติมได้นะครับผมมีเยอะมากนะครับรับ 10,000 ก็มี 3,000 4,000 นะถือว่าได้รับคะแนนค่อนข้างเยอะพอสมควรนะทุกคนผมคิดว่า 1 วันเนี่ยคุณสามารถทำแล้วก็ถอนเงินได้เลยสำหรับขั้นต่ำนะแอปนี้ทำง่ายแล้วก็ถอนเงินได้จริงนะครับต่อมานะครับผมอันสุดท้ายนะครับคำว่า Survey นะครับในส่วนของ Survey เนี่ยก็จะเป็นการทำเว็บไซต์แบบสำรวจหรือว่าแบบสอบถามแบบเฉพาะเจาะจงนะครับใครที่เป็นสายแบบสำรวจและอยากจะทำเพิ่มเติมเนี่ยเข้ามาทำที่ 3 เว็บไซต์นี้นะครับก็จะมี BitLab Profit และก็ CPX นะครับผมเราก็สามารถเลือกทำได้เลย BitLab น่าจะปรับปรุงอยู่มั้งตอนนี้นะครับผมไม่รู้ว่าปรับปรุงเสร็จแล้วหรือยังนะครับเพราะว่าจากที่ผมกดดูเนี่ยมันก็มีการปรับปรุงอยู่ตอนนี้น่าจะทำการปิดปรับปรุงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็จะมีการทำแบบสอบถามขึ้นมานะครับ 8,000 5,000 4,000 1,000 4,000 นะนี่ครับคะแนนถือว่าได้รับค่อนข้างเยอะนะทุกคนแต่ว่าตรงนี้เนี่ยก็ขึ้นอยู่กับความสามารถด้วยเพราะว่าบางคนเนี่ยอาจจะทำไม่ได้เลยนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรมากดที่เมนูนี้นะครับจะมีแอปให้เราดาวน์โหลดด้วยนะครับเราก็สามารถดาวน์โหลดได้เลยเราก็สามารถเลือกดาวน์โหลดได้นะครับไม่ว่าจะเป็น Android นะครับก็อาจจะมี iOS เข้ามาเพิ่มบ้างนะครับผมมีเว็บไซต์นะเราก็สามารถเข้ามาทำตรงนี้ในการรับคะแนนเพิ่มเติมได้อันนี้เป็น Earn Cash นะครับผมในส่วนของเว็บไซต์นะครับทำบนคอมพิวเตอร์นะรับถึง 110,000 ถือว่าได้รับเยอะมากนะอันนี้นะครับลองเข้าไปทำดูก่อนนะครับอันไหนที่เราคิดว่าเราพอทำได้เนี่ยเราทำก่อนเลยนะครับผมแอปนี้ทำไม่ยากนะครับก็ประมาณนี้สำหรับการทำเว็บไซต์แบบสอบถามด้านล่างนะเราจะกด Profit หรือว่า CPX เพิ่มเติมก็ได้นะครับสำหรับเมนูที่2นะครับตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของการ Scratch นะครับการ Scratch ป้ายตรงนี้ที่จะได้รับคะแนนเพิ่มเติมเนี่ยคือเราต้องดาวน์โหลดเกมเข้ามาเล่นก่อนแล้วเราก็จะได้ป้าย Scratch ขึ้นมานะครับผมแต่ถ้าเราไม่ดาวน์โหลดเกมเราก็จะไม่ได้ป้ายตรงนี้นะครับ step ในการทำตรงนี้เนี่ยเขามี step ที่ 1 2 3นะครับผมก็นี่ครับ step ที่ 2 คือการเล่นเกมนะครับผมก็คือเราจะต้องเล่นเกมให้ครบ 1 นาทีก่อนนะครับต่อมานะครับผมในส่วนของเมนูที่3นะครับตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นในส่วนของระบบการแนะนำเชิญชวนเพื่อนเพิ่มเติมในการสร้างรายได้นะครับถ้าเราถนัดในเรื่องของการแนะนำเพื่อนด้วยเนี่ยเราก็ต้องทำตรงนี้ด้วยนะครับถ้าคุณอยากมีรายได้ทุกวันถอนเงินได้ทุกวันเนี่ยคุณจะต้องแนะนำเพื่อนด้วยนะครับซึ่งการแนะนำเพื่อนเนี่ยสามารถทำได้ทุกคนนะโดยการใช้ลิงก์แนะนำตรงนี้ของเราได้เลยนะครับมันจะเป็นลิงก์นะครับเราสามารถนำไปโพสต์นำไปแชร์ด้วยเทคนิคของตัวเองได้เลยเทคนิคความสามารถของแต่ละคนเนี่ยไม่เหมือนกันนะครับการแนะนำเพื่อนนะครับเราจะได้รับคะแนนครั้งละ 1,000 จากการเชิญเพื่อนเมื่อมีคนดาวน์โหลดสมัครจากลิงก์ของเรานะครับก็คือ 1 คน 1,000 เราไปแนะนำต่อได้เลยไม่จำกัดจำนวนคนคุณจะแนะนำกี่คนก็ได้เพื่อที่จะทำให้เรามีรายได้ทุกวันนะครับแล้วก็การแชร์เนี่ยมีหลายช่องทางเลยจะเป็น Facebook Twitter Line YouTube TikTok เราก็สามารถไปทำการแนะนำเพื่อนต่อได้อันนี้ขึ้นอยู่กับการนำเสนอของเพื่อนๆเองว่าจะทำอย่างไรในการแนะนำเพื่อนนะต่อมา Redeem นะครับตรงนี้คือการใช้คะแนนของเราเนี่ยในการแลกเปลี่ยนเป็นสกุลเงิน Crypto USDT Bitcoin Ethereum Binance Coin หรือว่า XRP เราสามารถแลกได้เลยตามจำนวนที่เราต้องการแลกและก็เหรียญ Crypto ที่เราต้องการอยากจะได้นะครับส่วนตัวนะครับผมก็จะแลกในส่วนของเหรียญ USDT นะครับมันจะเป็นค่าเงินดอลลาร์นั่นเองนะครับตรงกันเป๊ะนะครับผมหรือบางคนอาจจะชอบในส่วนของเหรียญ Bitcoin สำหรับ Bitcoin เนี่ยเราก็สามารถแลกได้ขั้นต่ำตามจำนวนเนี่ยเท่ากันหมดทุกสกุลเงินนะครับจำนวนการแลกนะครับผมอยู่ที่ 0.3 ดอลลาร์ขั้นต่ำอันนี้เป็นค่าเงินดอลลาร์นะทุกคนอันนี้คือสัญลักษณ์ค่าเงินดอลลาร์นะครับแต่ถ้าเป็นตัว B นะครับแบบนี้จะเป็นค่าเงินบาทนะครับผมอันนี้ยังไม่ใช่ค่าเงินของ Bitcoin นะครับถ้าเป็นของ Bitcoin เนี่ยมันจะเป็น0นะครับผม 0.00000 แบบนี้แล้วก็มีคำว่า BTC ด้านหลังนะครับอันนี้คือค่าเงินของ Bitcoin นะครับอันนี้เป็นค่าเงินของดอลลาร์นะอย่าเข้าใจผิดเป็นค่าเงินของ Bitcoin นะครับบางคนบอกว่าผมมีจำนวน BTC นะครับผมอยู่ที่ ตรงนี้นะครับ 0.3 นะเนี่ยบางคนดูแค่ Bitcoin 0.3 เนี่ยเป็นเงินเท่าไหร่นะครับผมให้เราดูที่สัญลักษณ์ด้านหน้าด้วยนะครับเพราะว่ามันเป็นค่าเงินของดอลลาร์นั่นเองนะครับเวลาที่เราจะทำการถอนเนี่ยเราก็เลือกเหรียญที่เราต้องการแล้วเราก็กดเข้าไปนะครับในการถอนเงินให้เราดูตรงช่องด้านล่างนะครับผมตรงนี้นะครับเขาบอกว่า enter Binance email นะครับก็คือให้เราใส่อีเมลของกระเป๋า Binance ของเราที่เราได้ทำการสมัครกระเป๋าไว้นั่นเองในส่วนของกระเป๋าของเราเนี่ยเราจะต้องทำการ KYC หรือว่าทำการยืนยันตัวตนให้เรียบร้อยก่อนนะครับผมสำหรับกระเป๋า Binance ถ้าเรายังไม่ได้ยืนยันตัวตนในส่วนของบัญชี Binance เลยเนี่ยเมื่อเราสมัครเสร็จปุ๊บเราเอาอีเมลมาใช้ในการรับเงินนะครับตรงนี้อาจจะทำให้เงินที่เราถอนไปเนี่ยไม่เข้ากระเป๋าก็ได้นะครับเราจะต้องยืนยันให้ผ่านทุกขั้นตอนก่อนสำหรับกระเป๋า Binance นะบางคนเนี่ยถอนแล้วทำไมผมไม่ได้เงินถอนไปแล้วระบบทำการตรวจสอบแล้วผ่านแล้วแต่ทำไมเงินไม่เข้าในกระเป๋าอันนั้นคือปัญหาอย่างหนึ่งนะครับในการทำเงินของ Crypto ของกระเป๋า Binance นะทุกกระเป๋า Crypto นะครับเราจะต้องทำการยืนยันตัวตนให้ครบและก็ให้ผ่านด้วยนะครับกรอกอีเมลได้เลยจากนั้นนะครับผมก็ให้เรากด submit ด้านล่างนะครับแล้วก็ตรงนี้เนี่ยเขาแจ้งไว้นะครับอีเมลที่เราจะใช้ในการรับเงินเนี่ยถูกต้องหรือเปล่าแล้วก็ตรวจสอบให้ดีถ้าถูกต้องแล้วก็ดูกฎนะครับข้อที่1ข้อที่2การจ่ายเงิน1ดอลลาร์นะครับผมตามนี้ระยะเวลาในการตรวจสอบนะครับ48ชั่วโมงหรือว่า2วันกด confirm โอเคนะครับกดด้านล่างนะครับผมจากนั้นเนี่ยมันก็จะเด้งเข้ามาที่ประวัติการถอนเงินของเรานะครับการถอนเงินล่าสุดนะครับผมตามนี้เลยวันที่14เดือน6 2023นะครับก่อนหน้านี้ผมได้ทำการถอนไปในวันที่31เดือน5อันนี้ผมได้ลงรีวิวไปแล้วนะครับผมนี่คือการถอนเงินล่าสุดรอการตรวจสอบนะครับคำว่า processing ด้านหลังครับถ้าจ่ายมาแล้วเนี่ยมันจะขึ้นคำนี้อันนี้ยังไม่จ่ายนะครับผมอยู่ระหว่างการตรวจสอบนะครับผมนี้คะแนนยังมีอยู่นะสำหรับคะแนนของผมเนี่ยเหลืออยู่ที่ 10,130 นะครับจะยังไม่สามารถถอนได้นะเพราะว่าต้องรอให้ยอดที่เราถอนไปเนี่ยเข้ามาก่อนนะครับเพราะว่ามันจะถอนได้วันละ1ครั้งเท่านั้นนะครับก็ประมาณนี้ในส่วนของการทำเงิน Crypto ฟรีเมื่อเราถอนเงินเข้ากระเป๋า Binance ของเราแล้วเนี่ยเราจะทำการขายหรือว่าเอาไปทำการเทรดหรือว่าโอนไปยังกระเป๋าอื่นๆก็ได้นะครับก็อยู่ที่เราเองว่าเราจะเอาไปทำอะไรต่อส่วนใครที่จะขายเป็นเงินบาทแล้วก็โอนเงินเข้า True Money Wallet ก็สามารถทำได้ในกระเป๋า Binance แต่ส่วนตัวนะครับผมไม่เคยทำนะผมจะใช้ในส่วนของกระเป๋า Bitkub ในการขายเป็นเงินบาทแล้วก็โอนเงินเข้าธนาคารไทยมากกว่านะครับผมก็ลองไปหาวิธีการทำดูนะครับตรงนี้ก็เป็นแนะนำแนวทางในการทำเงินฟรี Crypto นะครับใครสนใจก็ลองไปสมัครทำดูได้ทำฟรีได้เงินจริงแน่นอนนะครับฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับ